สวัสดีผมเนี่ยก็จะมาสอนการปั้มไลค์ เฟซบุ๊ค นะครับก็เป็นไลค์อิโมจินะก็สามารถเลือกอิโมจิในการปั๊มนะครับเลยก็มาที่ตัว Facebook นะครับผมก็จะเลือกเป็นอ่าโพสที่เราต้องการปั๊มนะแล้วก็มาเลือกโพสอ่ะ สักครู่นะครับมันน่าจะ เฟซหลุดแป๊บหนึ่งครับ อ่ะผมขออภัยด้วยครับบางทีอ่าเฟซมันจะมีการล็อกอินนะครับ มันจะมีใครมาล็อกอินเสริมนะครับมันเลยหลุดนะครับอ่ะไม่เป็นไรเราขออนุญาตมา ทำในเฟซนี้แล้วกันนะครับอ่ะปึ๊บ อ่ะผมก็จะเป็นการเลือกโพสต์ของเฟซนี้เลยกันนะแล้วก็จะเป็นการปั๊มของโพสต์นี้เนาะแล้วก็กดลิงก์โพสต์เข้ามาครับที่เราต้องการปั๊มก็เป็นอ่าลิงก์แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือก อีโมจิในการปั๊มด้วยเป็นการกดว้าวกดเข้ากดโกดประมาณนี้นะแล้วก็คัดลอกลิงก์นี้ครับมาที่เราต้องการปั๊มเนาะ คัดลอกเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ครับเว็บไซต์นี้ผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะ ที่เข้ามาแล้วยังเป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกในด้านนี้นะครับ ส่วนนี้เราก็กรอกชื่อใช้งานนะครับแล้วก็อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครนะสี่ขั้นตอนด้วยกันครับของช่องนี้ก็ติ๊กไปถูกครับ อ่ะส่วนผมก็สมัครไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เพื่อนมากรอกชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นการเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่เนาะตอนนี้ก็เป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆครับ ก็สามารถมาใช้งานได้ที่ตัวหมวดหมู่ครับของ ไลน์ เอ็ม จี ตรงนี้เนาะคลิกเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกบริการที่เราต้องการเลือกได้เลยมันจะมีการตัวแถมธรรมดาครับแล้วก็ต้อง ตัวแถม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเลือกไปที่ อิโมจิแถม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถเลือกอิโมจิที่ต้องการปั๊มได้เลยผมก็จะเลือกไปที่ตัว กดปอแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ใส่ลิงก์ที่เราเข้าเราเมื่อกี้วางไว้เลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนปริมาณการปั๊มนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยต่อโพสนะครับ ผมก็ปั๊มอยู่ที่ห้าสิบไลน์นะครับค่าการอยู่ที่ห้าบาทเนาะ ตัวนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ ขึ้นสีเขียวๆแบบนี้ก็คือซื้อสำเร็จเรียบร้อยครับก็พามาดูที่ไลน์เดิมเนาะตัวนี้ก็ไลน์เดิมอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดไลน์นะครับ ก็ยังไม่มีคนมากดอิโมจิในส่วนของการกดว้าวนะเราก็ปั๊มไปเมื่อกี้ตอนนี้ก็สังเกตว่าน่าจะเริ่มขึ้นเข้ามาเรียบร้อยเนาะ อ่านี่ครับก็มีการแจ้งเตือนเด้งเข้ามาครับมาก็เป็นการกดว้าวที่เราปั๊มไปเมื่อกี้เนาะ ระบบก็ทำงานทันทีครับขึ้นไวมากๆเราตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับสี่สิบอ่าการว้าวนะหรือว่าสี่สิบไลน์นั่นเองนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะทำการอ่าปั๊มให้เราเรื่อยๆจนครบเต็มจำนวนนะก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าไลน์นะครับแล้วก็เราแถมใช้แถมตัวแถมสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าประมาณนี้เนาะ จากตัวนี้ก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเจ็ดสิบเจ็ดไลค์เห็นไหมครับก็ขึ้นเข้ามาเกินด้วยเนาะก็เราใช้ตัวแถมเปอร์เซ็นต์มันก็จะแถมประมาณนี้ครับก็แถมเยอะแถมมากก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์เนาะ อ่าเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนแล้วก็ยอดไลค์ขึ้นเรียบร้อยครับก็การที่ใช้งานเว็บไซต์แบบนี้นะผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการใช้งานแล้วก็สอนการเติมเงินก่อนเนาะก็ไปดูที่ไซต์หมู่เพื่อนตรงนี้เป็นช่องทางการเติมเงินครับก็สามารถมาเติมเงินแล้วก็ใช้เงินในตัวนี้เนาะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ธนาคารแล้วก็ทูดิแล้วก็เดทแล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตก็ช่องทางสี่ช่องทางนี้ก็สามารถเลือกช่องทางที่ ท่านผู้ชมต้องการเติมได้เลยนะครับ อ่ะส่วนนี้ก็ยอดไลค์ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้นะก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมา ดูในตรงนี้เลยไว้ให้ผมทำคลิปสอนก็ได้นะครับนะก็สามารถกดเข้าดูที่ช่องผมก็จะมีคลิปสอนต่างๆนะครับนะใครที่ใช้งานไม่เป็นก็สามารถไปดูก่อนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม